ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เกษตรกรของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยทุกท่านนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ พบกับคลิปนี้มาลงปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะครับ กระสอบใหญ่ กระสอบหัวอาหารนะครับ 600 กระสอบครับ หนึ่งรถหกล้อ กระสอบละ 35 บาท กระสอบใหญ่นะครับ บ่แม่นกระสอบแถบฟ้า ตัวนี้เป็นกระสอบหัวอาหารอยู่อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามนะครับ 600 กระสอบนะครับ จัดส่งให้พี่ให้น้องฮอดไฮ่ฮอดสวนนะครับ กระสอบละ 35 บาทครับ พร้อมส่งนะครับ กระสอบใหญ่นะครับ กระสอบน้อย 3 สอบ 100 เฉลี่ยแล้ว 33 บาทจุด 33 นะครับ ถ้าเป็นกระสอบแถบฟ้านะครับ 3 สอบ 100 นะครับ หรือว่า 33 บาทจุด 33 สตางค์นะครับ ครับ นี่เฮาจัดส่งให้พี่ให้น้อง แต่ว่ากระสอบนี้กระสอบละ 35 บาทนะครับ 35 บาท มันเป็นกระสอบใหญ่ครับ ขี้ไก่เป็นขี้ไก่พันธุ์นะครับ พันธุ์เนื้อนะครับ เนื้อ อายุเลี้ยงไก่ก็อยู่ที่ประมาณ 45 มื้อถึง 50 มื้อนะครับ แต่ว่าชุดนี้น่าสิประมาณ 56 57 มื้อครับ เนื้อขี้ไก่แห้งป่นละเอียดนะครับ ขี้เยอะแกลบน้อยนะครับ ของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ พี่น้องท่านใดที่อยากได้ปุ๋ยขี้ไก่แกลบไปฮองพื้นนะครับ ปรับปรุงดินหรือว่าใส่ไฮ่มันไฮ่อ้อยนะครับ ไฮ่ข้าวโพด ยางพารา นาข้าวนะครับ พืชผักสวนครัวก็ติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์โทรนะครับ 0973257575 0973257575 นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย จัดส่งให้พี่ให้น้อง บ่ว่าสิเป็นรถกระบะ รถหกล้อ รถ 10 ล้อ รถพ่วง จัดส่งทั่วประเทศนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ ที่ว่านะครับ หรือว่าที่สอบถามมาทางข้อความครับ ทางเฟซ ทางไลน์ ทางข้อความช่องเพจ ช่องยูทูบก็ได้นะครับ